ดูแตงโมอยู่
อยู่ไหนแล้ว โอ้ยเดี๋ยว
โทรศัพท์ฉัน ตกแล้ว
เอออ่ะเดี๋ยวนี้
ก็ปวดหลัง
พี่หรือน้อง นะไม่ต้องเขียนตามครูนะเอเชียนะ เอเชีย ต้องไปเขียนเป็น ภาษาอังกฤษเองนะ อย่าเขียนตามครูว่าอันนี้นะ บรรทัดต่อไปบรรทัดต่อไปครับเขาบอกว่า I am in grade 4 เกรด 4 แสดงว่าเราอยู่ป
นี่ได้ที่นอนแล้ว
4นะ I am in grade อยู่ป 4 on weekend weekend แปลว่าสัปดาห์นะครับในสัปดาห์นี้ นะ
วัน ฟู
ในช่วงนี้ในเวลาเนี้ยตอนเนี้ยฉันอยู่ เกรด4อยู่ป 4นะครับต่อไปครับถามต่อเขาบอกว่า I like to I like to I like to ฉันชอบอะไรอ่ะ ฉันชอบอะไร แล้วก็ตอบไปชอบอะไรชอบอะไร ชอบกินกล้วยชอบเล่นน้ำชอบ swimming ชอบ play football play gamer อะไรก็ว่าไปนะครับ ตรงนี้ต้องเรียนตอบนะ ในโจทย์อันแรกอะชอบอะไร ต่อไป but I don't like to อันนี้ไม่ชอบอะไร ไม่ชอบอะไร เฮ้ย ทำไมค้าง เห็นปะ เห็นไหมเห็นไหม อุ้ย ตะกี้น่าจะไฟดับอ่ะ ใช่ไหม เออตะกี้น่าจะไฟดับอ่ะนะ
ค่ะ ตะกี้ไฟดับค่ะ
เออน่าจะไฟดับอ่ะหลุดกันหมดเลย
ค่ะไม่ต้องปิดไมค์เลยเลย
เออเออ เข้ามาใหม่เข้ามาใหม่
เน็ตดับ
อ๋อนี่ส่วนอันนี้
ไฟดับเด้งกันหมดเลยอ่ะ
เน็ตน้องลูกนะ
เขียนอังกฤษเหรอ
เน็ต
อันนี้เห็นไหม
เออ ไฟดับเด้งหมดเลย
C พ่อหนูชอบทำอะไร
ไม่เป็นไรครูอัดวิดีโอไว้อยู่ นะครับ ต่อนะ
ว่าหนู
ต่ออันนี้ครับ
มองไม่ทันเลยอะ
ว่าหนู
อันนี้ชอบอะไร
อ๋อที่พ่อชอบ
ไม่ชอบอะไร
ครูหนูมองไม่ชัด
ชัดไหมไม่ชัดเหรอ เดี๋ยวครูเขียนให้หมดก่อนเนาะ
เมื่อกี้ไฟดับ
ชอบกินเบียร์
ไมนัดดี้พ่อชอบอะไร
บ่หมาฝ่ายข้างฝ่ายมั้ง
พ่อชอบอะไร
ไม่รู้
I have
เครื่องยายก็ ไม่รู้ ไม่รู้ผมไม่รู้
พ่อชอบทำงาน ได้ไหม
นี่พ่อไม่ชอบอะไร
Brother ก็คือพี่สองคน
อ่า
ฉันมี
ใครไม่ชัดครูขอซูมให้
พี่ชายสองคน
เออไม่ทัน
and I don't sister
ครูแบตหมด
เดี๋ยว
เดี๋ยวเรา ไปก่อน
กำลังแก้ไขอยู่
บาบาบรัมบัมบาดาดาดันดัน ความรักนางนั้นตาลิน
มีอะไรวะ
เอ้ยอ่ะมองครูอย่าเพิ่งนะหนูขอมองก่อนนะหนูมองไม่ชัดเลย
เดี๋ยวครูจะทำให้มัน
แล้วเดี๋ยว
โอเค
ฉันมีพี่ชายสองคน
นะไม่เรียน สวัสดี ชื่อของฉันคือ ลบเลย
ฉัน
เห็นไหมเนี่ยนักเรียนเห็นไหม
ครูขยายอีกขยายอีก
ขยายให้ตรงไหน
ครูไม่เห็นอ่ะ
อันนี้ได้ไหมอย่างนี้ได้ไหม
ได้ครับ
ชื่อตัว ชื่อตัวเองนี่เขาเขียนไว้ให้
อ๋อครูเขาถามด้วยเหรอว่าเราชอบอะไรอ่ะ
อันนี้ใช่ชอบอะไรนะครับเราชอบอะไรอันเนี้ยคือเราไม่ชอบอะไรอันนี้ก็คือพ่อชอบอะไรพ่อไม่ชอบอะไร
แล้วก็ไม่ชอบ
อันนี้แม่
นะ
เนี่ยอันนี้แม่
ถ้าเลื่อนลงมาก็จะเป็น
หาก่อน
อันนี้แม่
จะเลื่อนลงมาก็จะเป็นแม่ชอบอะไร นะ
แม่
อีกยาวเลยอ่ะ ครูยังไม่เสร็จเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวครูอัดไว้
ครู
ครับ
ดอน
ก็เขียนที่ เรียนอะไรตรงนี้
อันเนี้ยให้เรารู้แล้วเรียนแคปไว้ก็ได้นะ
แบบนี้
แคปไว้ก่อนหรือว่าดูวิดีโอย้อนหลังก็ได้ มันจะชัดกว่า
นี่ยังไม่เขียนหมด
นะครับ เพราะว่าเราทำตอนนี้เราน่าจะทำยังไม่ทันหรอกนะอันนี้ครูอธิบายก่อนว่าเราต้องตอบยังไงบ้างนะครับ อันสุดท้าย นะสุดท้ายนะ สุดท้ายก็แม่ชอบอะไรแม่ไม่ชอบอะไรแม่ชอบอะไร นะ แม่ชอบอะไรบ้าง นะ ไม่มีคำว่าไม่ชอบนะครับอันเนี้ยแม่ชอบ ชอบอะไรล่ะ
ฉันที่
ที่นี่เหรอ
โอเค อันนี้คือ แบบฝึกหัดภาษาอังกฤษ
ที่โรงเรียนที่จะ
ทั้งสองแบบนะครับทั้งสองแบบเดี๋ยวครูขอเปิดหน้าจอแป๊บ บางคนนะ
ไลท์ทู ก็เป็นไร
เอย
โอเคนะ อันนี้คือแบบฝึกหัดภาษาอังกฤษทั้งสองแบบเลย
แบดมินตัน
นะครับ
แบดมินตันนะใช่ไหมใช่ไหม
ทั้งสองแบบ
อ่ะ
ขอเปิดหน้าจอคนหน่อยโอเค สองแบบละ ส่วนภาษาไทยเนี่ยครู เหมือนอันเก่านะครับมันเป็นอันเก่า ครูคงจะไม่ได้สอนย้อนหลังถ้าใครอยากรู้ว่าเขาอ่านยังไง ลองไปดู YouTube อันเก่าที่ว่าการผันสระนะเดี๋ยวครูเปิดแบบฝึกหัดให้ดูก่อนก็ได้นะครับภาษาไทย นะมันเป็นอันเก่าครับการผัน ไม่เอกไม่โทไม่ตีไม่จัตวาสามัญเอกโทตีจัตวานะครับ ภาษาไทย
อ่ะ
แบบฝึกหัด
ไม่มีดูที่เราบอก
การตัวเอกจัตวาทำเสร็จแล้ว
มันง่ายใช่ไหม มันง่ายมันอันเก่านะครับเนี่ย
ครูป้าจะส่งงานวันไหนเหรอ
ส่งงานวันจันทร์ครับส่งงานวันจันทร์แล้วก็รับใบงานวันจันทร์ครับ นะ
โอเค
นี่ นี่
นี่นะ เนี่ยตัวเนี้ย
เนาะ
ครูคงไม่ต้องอธิบายมากก็แค่
ไปถือว่ายังไม่ของนี้
ไล่ลำดับเสียงไปเฉยๆนั่นแหละนะครับคาคาอันนี้ก็คา
ให้กันดูก่อน ของนี้
นะเสียงสามัญก่อนคา ขาค่าขานะอันที่เขียนแค่หมายอย่างนี้เราก็ไม่ต้องไปใส่คำมันพอข้ามก็ข้ามไปกับเขาแหละนะครับ นะอันนี้ก็ไม่ต้องใส่ถ้าใส่เครื่องหมายอย่างนี้ไปแล้วก็
แต่
สามัญสามัญก็ขออาขาเอกก็ขออาขาไม่เอกขาตัวขออาขาไม่โทค่าไม่ตีไม่ต้องใส่ใส่จัตวาขออาขา ขานะใส่ไป ให้หมดแค่นั้นเอง นะใส่ไปให้หมดแค่นั้นเอง อันนี้ไม่มีอะไรเนาะใครสงสัยอะไรไหม
ไม่สงสัย
ไม่สงสัยแล้วเหรอ
ไม่เห็นแบบนี้อ่ะ
ลองเช็คชื่อดูซิมาครบไหม
ภาษาอังกฤษยังไม่เสร็จเลยครูนะ
ไม่เป็นไรดูย้อนหลังได้ครับเอาไปทำนะ ส่ง งานวันจันทร์นะวันจันทร์เจอกันนะวันจันทร์เจอกัน
การแค่
นะ
ตอนจันเจอกันจันเจอกัน
ไม่มีใครสงสัยแล้วใช่ไหมมีไหมครับ
มี
มีถามมาเลย
เมื่อสัปดาห์สองอันสุดท้ายยังไม่ได้ทำ
เออ ก็ทำให้เสร็จตั้งแต่เสาร์อาทิตย์ยังมีเวลาอีกเยอะ
หนูมองไม่เห็น
นะ พยายามใช้ Google แปลไปด้วยนะครับ
เสาร์อาทิตย์
อ่ะไม่มีอะไรละ วันนี้ก็
ครู ครูเสาร์อาทิตย์เราเรียนไหม
อะไรนะครับ
เสาร์อาทิตย์เราเรียนออนไลน์กันไหม
เสาร์อาทิตย์ไม่ได้เรียนครับเสาร์อาทิตย์หยุดหรือจะเรียน
เรียน
<laughs> เสาร์อาทิตย์หยุดเนาะวันจันทร์เจอกันวันจันทร์แจกไปงานวันจันทร์ก็
แล้ว เมื่อวานหนูไม่ได้เรียน
เจอกันโอเคครับแค่นี้แหละสวัสดีครับ สวัสดีครับ
บาย
<laughs> โอ้ภูมิเต้นเลย
เรียนเสร็จยังเนี่ย